แต่ดูทรงก็น่าจะคิดถึงอยู่นะ อืมอยากมาส่งสายตากระพริบปิ๊บปั๊บปิ๊บปั๊บ ผู้บ่าวคนไกลคนเนี้ยยังไงเนี่ยน่าจะตั้งหน้าตั้งตาทำงานอยู่นะ กำลังทำงานอยู่ อาจจะนั่งคิดถึงอยู่ แต่ไม่หรอก ไม่ไม่ทำอะไรหรอก <laughs> นั่งคิดถึงเฉยๆก็ทำคนมันทำงานมีการมีงานก็ต้องทำไปเอออย่ามาอะไรมากมาย แต่ดูทรงก็น่าจะคิดถึงอยู่นะ สิ่งที่นั่งคิดอยู่เนี้ย คือการอยากพูดอยากคุยอยากมาส่งสายตากระพริบปิ๊บปั๊บปิ๊บปั๊บปิ๊ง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 อ่ะโอ้ เหมือนรอการติดต่อรอคอยที่จะได้พูดได้คุยอยู่นะ ความคนไกลๆอ่ะคนไกลๆอ่ะนั่นมีความแบบในใจลุกเป็นไฟอยู่อยากพูดอยากคุยอยากทักอยากทายอยู่เด้อ อุ๊ย สี่ไม้เท้าแล้ว The Emperor ไม่ค่อยแสดงออกนะแต่ในใจมันลุกโชนลุกเป็นไฟ คิดอะไรก็ไม่รู้อ่ะดูสิคิดอยากจะสร้างครอบครัว บ้าบอไม่คุยกันดีๆก่อนเนี่ย คุยกันก็ได้อย่าคิดไปเองเราจะได้ตกลงกันว่าจะทำแบบไหนให้มันลงตัวกันสองคนน่ะเนาะ คนมันรักอ่ะทำยังไงได้เนี่ยพอมันพอมันรักมาจากข้างในแล้วนะ การแบบว่าการอยากพูดอยากคุยอยากพบอยากเจอนะเอออยากจะมาสานสัมพันธ์กันให้มีบ้านช่องห้องหอร่วมกันในอนาคตนะเออพัฒนาความสัมพันธ์อ่ะ ให้มันแบบ เป็นไปตามรากฐานที่มั่นคงอ่ะ มันก็อยากทำสิ่งนั้นอ่ะคิดมากจนนอนไม่หลับเลยนะอ๋อรู้แล้วรู้แล้วเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องใหญ่ อืมเป็นเรื่องใหญ่เลยจะต้องคิดมากคิดเยอะนิดนึง อุ้ย อืมก็คิดอยู่แหละว่าจะกลับมาพูดยังไงให้เราเข้าใจ จะพูดยังไงให้เข้าใจก็เลยแบบคิดเยอะคิดเยอะคิดเยอะนอนไม่หลับเลย คิดแล้วคิดอีกคิดแล้วคิดอีกคิดแล้วคิดอีกคิดเยอะโอ้ยจะทำยังไงให้แบบสถานการณ์ที่มันอึมครึมอึมครึมอย่างนี้มันเปลี่ยนแปลงได้สักทีอ่ะคิดแล้วก็คิดอีกตกลงเปลี่ยนไหมเปลี่ยนสิเนี่ย Temperance นะ เปลี่ยนไปที่ทางที่ดี ไม่แน่นะเขาจะมาแบบเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ก็ได้นะ มาแบบทำให้แบบครั้งนี้มันแบบ ความสัมพันธ์มันได้ไปไกลแบบมีแสงส่องสว่างของการสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างครอบสร้างครัวไปด้วยกันแหละดู